สวัสดีค่ะ สวัสดีเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเฮกันทั้งประเทศนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ในเรื่องของการติดตามการแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท เป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 67/68 ธกส.นะคะ ฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่าน ขอให้ท่านนะคะติดตามความคืบหน้าในการตรวจสอบบัญชีเงินฝาก โดยเฉพาะนะคะกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนใหม่และกลุ่มเกษตรกรเดิมนะคะ ที่บางทีสมุดบัญชีของท่านอาจจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ จะทำให้ท่านพลาดเงินหมื่นได้ เนื่องจากทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรได้อนุมัติโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยธกส.จะทำการโอนทั้งหมด 5 รอบ โดยรอบแรกที่จะโอนเงินนะคะ ให้กับกลุ่มภาคเหนือในวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 และรอบที่ 2 นะคะ ให้กับกลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกในวันที่ 17 ธันวาคม 2567 รอบที่ 3 โอนให้กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ จะโอนในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 รอบที่ 4 นะคะ เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ จะโอนในวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 และรอบสุดท้ายรอบที่ 5 จะโอนให้กับกลุ่มภาคตะวันตกและภาคใต้นะคะ ในวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 โดยธกส.นะคะ ขอฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านนะคะ ขอให้ท่านติดต่อธนาคารหากบัญชีของท่านนะคะ ไม่มีความเคลื่อนไหวถูกปิดนะคะ หรือบัญชีถูกอายัดใดๆก็ตาม เพราะมิฉะนั้นท่านจะพลาดเงินหมื่นได้นะคะ โดยเฉพาะท่านไหนที่มีที่นานะคะ สูงสุดอยู่ที่ 10 ไร่จะได้เต็มจำนวน 10,000 บาท หากท่านไหนนะคะที่มี 1-9 ไร่นะคะ ก็จะได้ลดจำนวนลงตามจำนวนไร่ของท่าน แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวนานะคะ อย่าให้ช้านะคะ เนื่องจากว่าวันจันทร์นี้แล้วนะคะ ทางด้านธกส.จะทำการโอนเงิน ขอให้ท่านรีบดำเนินการโดยด่วนส่วนท่านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจยังไม่สมบูรณ์หรือข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ทบก.ยังไม่ส่งมาที่ธกส.นะคะ ก็ต้องแจ้งให้มีการปรับปรุง ส่วนกรณีที่ชื่อสกุลนะคะ ของข้อมูลทบก.ไม่ตรงกับข้อมูลบัญชีเงินฝากก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะคะ หรือหากยังไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.นะคะ อาจจะเป็นกลุ่มที่เพิ่งจะขึ้นทะเบียนปีนี้เป็นปีแรก ก็อาจจะยังไม่เปิดบัญชีธกส.ก็เป็นไปได้ ก็ขอให้รีบดำเนินการนะคะ หรือบางท่านนะคะ ข้อมูลในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรของท่านยังไม่แล้วเสร็จ ดังนั้นขอให้ท่านดำเนินการแก้ไขหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เกษตรอำเภอในพื้นที่หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ขอฝากเตือนเน้นย้ำพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ขอให้รีบดำเนินการเนื่องจากว่าทางด้านธกส.จะจัดการโอนเงินทั้งหมด 5 รอบดังที่แจ้งข้างต้นแล้วนะคะ ถ้าหากไม่สามารถแก้ไขหรือแก้ไขไม่ทันท่านจะต้องรอการโอนเงินในรอบเก็บตก ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนดังนั้นจึงขอฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้รีบดำเนินการ ส่วนการตรวจสอบสิทธิ์หรือการเช็คเงินนะคะว่าเข้าหรือยัง หรือได้รับการโอนจากทางธกส.หรือยัง ก็สามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชันธกส. BASC Mobile นะคะตลอด 24 ชั่วโมง หรือจะนำสมุดเงินฝากบัญชีของท่านไปปรับที่ตู้ ATM ก็ได้ หรือจะไปปรับที่ธนาคารโดยตรงก็ได้นะคะ หรือบางท่านนะคะอยากจะเช็คจากบัตร ATM ก็สามารถนำไปเช็คได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการติดตามนะคะในเรื่องของการรับโอนเงินจากทางด้านธกส.บางท่านอาจจะใจร้อนไม่ทราบว่าเงินเข้าหรือยังนะคะ อยากจะทราบก็สามารถตรวจสอบได้ตามที่แจ้ง นี่ก็จะเป็นความคืบหน้านะคะ ล่าสุดของการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวของเกษตรกรชาวนานะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ